สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Plawan Tech ครับผม วันนี้ผมก็มีทริคดีๆเกี่ยวกับ Microsoft Word มาสอนเพื่อนๆนะครับ วิธีการตั้งค่าตัวหนังสือให้อยู่ตรงกลางนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกผมก็เปิดไฟล์งานของผมขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมต้องการให้คำนำอยู่ตรงกลางหน้ากระดาษนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆคลุมดำที่คำว่าคำนำก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆจิ้มที่ Home นะครับ ตรง Paragraph ให้เพื่อนๆกดเป็น Center นะครับ step ต่อไปนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเอา cursor ไว้หน้าคำนำนะครับ จิ้มที่ Layout นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆจิ้มที่ Page Setup นะครับผม มันจะมี Pop up เด้งขึ้นมานะครับ มันจะมี Margin Paper Layout ให้เพื่อนๆเลือกที่ Layout นะครับ ตรง Page Vertical Alignment นะครับ มันอยู่ Top ให้เราเปลี่ยนเป็น Center นะครับ Apply to ให้เราเปลี่ยนเป็น This Point Forward นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดโอเคนะครับ อ่า เป็นอันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ คำนำเรามาอยู่ Center เรียบร้อยแล้ว ส่วนหน้าที่สาม เราไม่ต้องการให้อยู่ Center ใช่ไหมครับ ให้เราจิ้ม ให้เอา cursor มาจิ้มด้านหน้าสุดนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่ Layout นะครับ Page Setup ครับ จะมี Pop up เด้งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มันจะมี Margin Paper Layout ให้เราเลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ Layout นะครับ Vertical Alignment จากที่เราตอนแรกที่เราเซตเป็น Set Center นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Top นะครับ Apply to แล้วให้เราเปลี่ยนเป็น This Point Forward นะครับ กดโอเคครับ แค่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าที่สามเราก็จะอยู่เสร็จอยู่ top ด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ อ่า แล้วเพื่อนๆก็ถามกันมาว่า อืม มันดียังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันดียังไง หลังจากคำหลังหลังหน้าคำนำนะครับ ถ้าเราต้องการให้หน้าสารบัญอยู่ center เหมือนคำนำนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราจิ้มหลังคำนำนะครับ cursor มาจิ้มหลังคำนำ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ Layout นะครับ เลือกที่ Break ครับ เลือกที่ Page ครับ อันนี้จะเป็นวิธีการสร้างหน้าที่ถูกวิธีนะครับ เพื่อนๆอาจถามว่าทำไมเรากด enter สร้างหน้าใหม่ก็ได้นี่ครับ ถามว่าสร้างได้เหมือนกันครับ แต่มันจะไม่จำค่าที่เราเซตเพจหน้าเพจเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราทำเพิ่มหน้าด้วยวิธีนี้นะครับ มันจะจำค่าที่เรา set up ไว้นะครับ เช่น อันนี้นะครับคำนำเราพิมพ์คำว่าสัตว์ เห็นไหมครับคำว่าสารสารบัญจะอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับคำนำเลยครับ เพื่อสะดวกในการทำงานของเรานะครับ และนี่ก็เป็นทริคดีๆ ที่จะมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ